สนับสนุนโดยหนูดีกระดาษศูนย์ติดฟิล์มรถยนต์คุณภาพดี มีให้เลือกหลากหลายแบรนด์กันร้อนได้จริง บริการดีงานเนี้ยบติดต่อได้เลยนะคะ The New BMW M340i xDrive LCI 2 โฉมใหม่ล่าสุดปี 2025 นะคะ เร็วแรงหรูนะคะ สไตล์รถพ่อบ้านสายซิ่งนะคะ ในรถซีดาน G20 ค่ะ ที่มีการปรับรูปโฉมรูปแบบใหม่นะคะ ซึ่งมีราคาปรับลดลงค่ะที่ 200,000 บาทค่ะทำให้ราคาตัวรถที่รวมแพ็กเกจการรับประกัน Standard อยู่ที่ 3,999,000 บาทค่ะ ซึ่งราคาที่ปรับลดลงนะคะ ไม่ได้ลดความแรงลงเลยค่ะ แถมยังมีฟีเจอร์แล้วก็ฟังก์ชันแล้วก็ออปชันที่เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวตามปุ้ยมาดูนะคะ ว่าจะมีอะไรที่เพิ่มขึ้นบ้างตามเลยค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบเทคโนโลยี BMW Twin Power Turbo ขนาด 3.0 ลิตร ที่สามารถทำกำลังแรงม้าได้สูงถึง 387 แรงม้า ที่แรงบิด 500 นิวตันเมตรนะคะ แล้วก็สามารถทำความเร็วค่ะจาก 0 ถึง 100 เพียงแค่ 4.4 วินาทีค่ะ และที่สำคัญนะคะสำหรับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะทำได้ดีถึง 13.3 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ เปิดตัวด้วยสีพิเศษนะคะ Dravid Grey ค่ะ เฉพาะในรุ่น The New BMW M340i xDrive ค่ะ และดีไซน์ของตัวกระจังหน้านะคะตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงานะคะ รับกับไฟหน้าที่เป็นแบบ Adaptive LED นะคะ แล้วก็โคมไฟหน้าค่ะจะเป็นแบบ Individual Light Shadow Line นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง M Aerodynamic รอบคันค่ะทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับล้ออลอย M ขนาด 19 นิ้วนะคะ ดีไซน์ใหม่ค่ะ ซึ่งมีรูปแบบที่สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นแบบ bi-color ค่ะ เป็นแบบสลับสี แต่ยังคงมีคาลิเปอร์เบรกสีแดงนะคะ แล้วก็ตัวยางยังคงเป็นยาง run flat ซึ่งยางคู่หน้าแล้วก็คู่หลังมีขนาดไม่เท่ากันเป็นแบบ mix tire เพื่อให้การทรงตัวแล้วก็การขับขี่ที่ดียิ่งขึ้นเหมือนเดิมค่ะ มีสัญลักษณ์โลโก้ M นะคะที่ด้านแก้มทางด้านซ้ายแล้วก็ขวาค่ะ กระจกมองข้างดีไซน์ M นะคะ แล้วก็ดีไซน์การตกแต่งบริเวณขอบกระจกนะคะ ด้วยวัสดุสีดำเงา Black High Gloss ทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ไฟท้าย LED นะคะ ดีไซน์ L shape ค่ะ รับกับสปอยเลอร์สีดำนะคะ แล้วก็ diffuser สีดำค่ะ ซึ่งจะมีปลายท่อคู่นะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์โลโก้ M340i ที่บริเวณด้านท้ายรถด้วยค่ะ มีระบบ Contact Less นะคะ ที่เราสามารถสั่งการสอดเท้าค่ะ เข้าไปใต้กันชนนะคะ ขณะที่กุญแจใกล้ๆกับตัวรถนะคะ เพื่อสั่งการเปิดแล้วก็ปิดรถด้วยระบบไฟฟ้าทำให้เราได้พื้นที่เก็บของด้านท้ายรถสูงถึง 480 ลิตรเลยค่ะ แต่ถ้าหากพื้นที่เก็บของด้านท้ายรถนะคะ ยังไม่เพียงพอค่ะ เราสามารถที่จะเอื้อมมือนะคะ ไปสั่งการพับเบาะนะคะ แถวที่นั่งตอนที่ 2 เป็นแบบ 40 20 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของด้านท้ายรถได้ด้วยค่ะ เราสามารถกดปุ่มปิดฝากระโปรงท้ายรถด้วยระบบไฟฟ้าได้นะคะ หรือว่าเราจะสามารถสั่งการนะคะ เปิดและปิดฝากระโปรงท้ายรถจากกุญแจรีโมทจากภายนอกรถเพื่ออำนวยความสะดวกได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวตามปุ้ยไปดูห้องโดยสารทางตอนหลังกันค่ะ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ 3 โซนนะคะ แล้วก็จะมีช่องเสียบ USB Type C ทางด้านล่างของช่องแอร์ด้วยค่ะ แล้วก็บริเวณกึ่งกลางนะคะ ของเบาะที่นั่งทางตอนหลังค่ะ เราสามารถที่จะดึงลงมาเป็นที่เท้าแขนนะคะ แล้วก็สามารถกดขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นที่วางแก้วค่ะ หรือว่าจะสามารถพับเบาะนะคะ ที่นั่งต่างตอนกลางลงมาทั้งชิ้นนะคะ เพื่อให้เราสามารถที่จะเอื้อมมือไปหยิบของด้านท้ายรถได้อย่างสะดวกสบายด้วยค่ะเบาะหนังวาเนสกานะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าสีเบาะของคันนี้ค่ะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ ตกแต่งด้วยด้ายสีน้ำเงินค่ะ ซึ่งจะมีอยู่ในรถสี David Grey ค่ะ คือคันนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีรถสีน้ำเงินนะคะ Portino Blue ค่ะ ที่เป็นเบาะสีดำแล้วก็เดินด้ายสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ และยังมีอีก 3 สีนะคะ ที่เบาะภายในนะคะ ก็จะเป็นแบบสี Tarcola นะคะ ซึ่งจะมีอยู่ในรถสีขาว Mineral White สีดำ Black Sapphire แล้วก็สีเทา Brooklyn Grey ค่ะ เดี๋ยวตามปุ้ยไปดูห้องโดยสารทางด้านหน้ากันค่ะและนี่ก็คือกุญแจนะคะของ The New BMW M340i xDrive โฉมใหม่ล่าสุดคันนี้ค่ะ ขณะที่เราอยู่ใกล้กับตัวรถนะคะ เราสามารถที่กดปุ่มนะคะ บริเวณด้านข้างของมือจับค่ะ เพื่อสั่งการล็อกรถค่ะ หรือเอื้อมมือเข้าไปนะคะ เพื่อสั่งการปลดล็อกรถขณะที่กุญแจใกล้ๆกับตัวรถนะคะ หรือว่าเราจะสามารถสั่งการเปิดแล้วก็ปิดตัวรถนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน My BMW จากมือถือได้ง่ายๆด้วยค่ะเบาะนั่งคู่หน้าดีไซน์สปอร์ตปรับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีระบบจดจำตำแหน่งเฉพาะฝั่งผู้ขับขี่ค่ะ แล้วเราสามารถที่จะปรับนะคะ โอบรับสรีระของผู้ขับขี่ค่ะ แล้วก็จะมีที่ปรับนะคะ รองรับต้นเอว lumbar support ค่ะ รวมทั้งสามารถที่จะปรับรองรับต้นขานะคะ เป็นแบบ manual ได้ด้วยค่ะพวงมาลัยหุ้มหนังดีไซน์ M รูปแบบใหม่นะคะ แต่ยังคงมีการตกแต่งนะคะ ถักทอด้วยด้ายดีไซน์ M ค่ะ แล้วก็ยังคงมีสัญลักษณ์โลโก้ M ทางด้านล่างของพวงมาลัยค่ะ แล้วก็มี Paddle Shift นะคะ รวมทั้งมีระบบ Adaptive Cruise Control Stop and Go ค่ะ และสิ่งที่มาใหม่นะคะนั่นก็คือตัว Mark Center สีแดงค่ะ ที่ทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น มีระบบ Head Up Display นะคะ ที่ตัวรถค่ะจะส่งข้อมูลการขับขี่นะคะ อย่างเช่นความเร็วรถค่ะ ไปยังหน้ากระจกรถ เพื่อให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องละสายตาออกจากท้องถนนเพื่อความปลอดภัยค่ะ และยังคงมีระบบนะคะ ช่วยเหลือการขับขี่ driving assist ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเตือนที่พวงมาลัยนะคะ ขณะที่ขับรถออกนอกเลน ถ้าความเร็วเกิน 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวตัวรถทำการเตือนที่พวงมาลัยให้ค่ะ ก็มี blind spot นะคะ ไฟเตือนทางด้านข้าง แล้วก็จะมีระบบนะคะ ช่วยหยุดรถทางด้านหน้าด้วยนะคะ ระบบเบรกด้วยค่ะ คอนโซลด้านบนบุด้วยหนัง Sensatec นะคะ แล้วก็ดีไซน์การตกแต่งภายในดีไซน์ M นะคะ ด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ค่ะ ตัดกับอลูมิเนียมแล้วก็วัสดุสีดำเงา Black High Gloss ทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น หลังคากระจกนะคะ ปรับด้วยระบบไฟฟ้าค่ะ ซึ่งเราสามารถที่จะเลื่อนนะคะ เปิดแล้วก็ปิดด้วยระบบไฟฟ้านะคะ เพื่อให้เรารับแสงนะคะ หรือว่าจะรับอากาศจากภายนอกได้ด้วยค่ะ ระบบเครื่องเสียง Harman Kardon นะคะ แล้วก็หน้าจอ Curved Display ค่ะ ที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Operating System นะคะ 8.5 ที่รองรับเมนูภาษาไทยนะคะ แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ค่ะสำหรับสีไฟ Ambient Light นะคะ ในห้องโดยสารสามารถปรับได้สูงถึง 9 สีเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ยังคงมี ระบบช่วยจอด ระบบช่วยขับถอยหลัง แล้วก็กล้อง 360 องศาด้วยค่ะ ดีไซน์ช่องแอร์รูปแบบใหม่นะคะ แล้วก็trim การตกแต่งบริเวณคอนโซลกลางค่ะ ด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์นะคะ ตัดกับอลูมิเนียมค่ะ และเมื่อเราเปิดนะคะบริเวณคอนโซลกลางทางด้านหน้าขึ้นมานะคะ เราสามารถที่จะวางโทรศัพท์ค่ะ ไว้ที่แท่นชาร์จไฟแบบไร้สายค่ะ เพื่อทำการชาร์จโทรศัพท์เราได้นะคะ แล้วก็จะมีที่วางแก้วทั้งสองฝั่งด้วยค่ะ เกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะแบบ Sport Steptronic ระบบช่วงล่าง Adaptive M ระบบเฟืองท้าย M Sport ทำให้การขับขี่การทรงตัวที่ดียิ่งขึ้น และยังคงมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ไม่ว่าจะเป็น Eco Pro นะคะ โหมดประหยัด Comfort นะคะ แล้วก็โหมด Sport เพื่อให้การขับขี่ที่สนุกสนานมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็มีระบบเบรก Auto Hold นะคะ ช่วยพักเท้าขณะขับขี่ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าด้วยค่ะ และเมื่อเปิดบริเวณที่เท้าแขนทางตอนกลางขึ้นมานะคะ ก็จะมีช่องเสียบ USB Type C ทางด้านในด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับ The New BMW M340i xDrive LCI 2 โฉมใหม่ล่าสุดปี 2025 คันนี้ น่าสนใจมาก ๆ เลยใช่ไหมคะสำหรับท่านใดสนใจค่ะ สามารถโทร 0968236444 หรือ add ไลน์ปุ้ยค่ะ สอบถามข้อมูลรถเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็สอบถามแคมเปญดีๆ สอบถามแคมเปญเด็ดๆกับปุ้ยนะคะ มาได้ที่เครื่องหมาย @PUIBMW @puibmw ค่ะ แล้วก็ขอฝากติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ช่องทาง YouTube Channel Fanpage Facebook IG แล้วก็ TikTok ได้ที่ @BMW Pui เจ้าหญิง BMW ค่ะ แคมเปญดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ ตรงที่ปุ้ยเจ้าหญิง BMW อมรเพรชิตเท่านั้นค่ะ แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย